สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆพับ ดอกซินเนียโรส ด้านหลังใส่เหรียญได้ นี่ ริบบิ้นกากเพชรใส สีฟ้า บานเย็น ด้านหลังก็จะประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้ลายผ้าไหมสีม่วง แล้วก็ของตกแต่งก็จะมีดอกมุก อันนี้เราไปซื้อมาจากร้าน วาย บี แต่เราก็มีขายนะถ้าเพื่อนๆสนใจ กระพวน เหรียญ กรรไกรแหนบ แล้วก็ปืนกาวเหมือนเดิม นี้เราจะใช้กากไอ้ริบบิ้นเอ่อลายผ้าไหมสีเหลือง นี่นะ ความยาวอยู่ที่ เก้าสิบ เซน ใช้แปดเส้น ทูโทนนะ ขาวนมตาละครังด้วย มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากนี่ เอ่อ เพื่อนๆ นี่นะ เส้นยาวอยู่ด้านบนนะ นี่ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากฐานสี่นะเพื่อนๆสนใจทำได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขอโทษนะ นี่ฐานสี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มฐานแปดกันเลย จับมาสองเส้นนะคะ เบี่ยง เดี๋ยวเราขออนุญาตเอาออกนะ มันเกะกะเราอ่ะ โอเค นี่นะ เพื่อนๆเอาสอดเลยอืม เดี๋ยวเรามาเริ่มขึ้นลูกส้มกันเลย จับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะ วางเส้นนี้ลงเลยค่ะ จับเส้นต่อไปมา แล้วก็วาง เห็นไหม บางคนทำเป็นแล้ว <coughs> ถ้าทำเป็นแล้วเพื่อนๆไปเลยนะ <coughs> เจ็บคอ เพื่อนๆพลิกด้านเลย จับมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เส้นที่สี่ เพื่อนๆปัดไปเลย แบบนี้ จับขึ้นมาแล้วนะ เอาเส้นข้างบนปัดลงไป นี่นะ เราจะถนัดแบบนี้ <coughs> ทีนี้เหลือสามเส้น ก็เหลือสามช่องเพื่อนๆสอดไปได้เลย เส้นที่สอง สอดไปเลย สอดช่องที่หนึ่ง หนึ่ง สอง เส้นที่สาม สอดไปเลยค่ะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม แล้วเพื่อนๆก็พลิกกลับ <coughs> ทีนี้เราจะสอดเก็บ เพื่อนๆไม่ต้องดึงแน่นนะ สอดตรงไปเลยค่ะ หรือไม่เพื่อนๆก็นับก็ได้ จับมาหนึ่งเส้น หนึ่ง สอง สาม เพื่อนๆสอดให้มาออกช่องนี้ เหมือนเดิมค่ะ ทำไปเลยทั้งแปดเส้น <coughs> ขอโทษนะ เราเจ็บคอ นี่ แล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับ ถ้าจะใส่เหรียญใส่กระพวนเพื่อนๆใส่ได้เลยนะ เดี๋ยวเราขอใส่แต่กระพวน <coughs> ดึงให้กระชับมือตัวเองนะ งานจะได้แน่นๆ คลิปไหนเราสอนไม่เข้าใจเราขอโทษด้วยนะ แต่เราว่าเพื่อนๆคงเป็นแล้วแหละ ไม่ ไม่ยากอะ นี่ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ อืม ทีนี้เดี๋ยวเรามาขึ้นเลย เพื่อนๆจับมาหนึ่งเส้น นี่ พลิกกลับด้านแบบนี้นะ เพื่อนๆสอดไปเส้นของ ช่องของตัวมันเองเลยค่ะ ประมาณนี้ นี่ สองเส้นให้มันประสานกันนะคะ เพื่อนๆทำไปเลยค่ะ แปดเส้น นี่ โอเคไหม นี่ พลิก ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นสุดท้ายแล้วนะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาขึ้นกลีบแรกกันเลย โอเค เพื่อนๆจับมาแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาขึ้นกลีบนี้ก่อน เพื่อนๆพลิกไปเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็พลิกกลับ เออเราจะสอด ข้ามหนึ่งเส้นนะ เราจะมาสอดช่องนี้ เห็นไหม นี่เส้นของมันเองเนี่ย ข้ามมาหนึ่งเส้น แล้วก็สอดเส้นนี้ ออกสามอะค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่ หนึ่ง สอง สาม มาออกช่องที่สาม แล้วก็ เอ่อ เพื่อนๆใช้ นิ้วชี้ ลองด้วยนะ ไม่ต้องดึงแรงนะ นี่เส้นที่สอง เพื่อนจับโค้งเลยค่ะ สอดข้ามหนึ่งเส้น ก็จะไปตามแนวริบบิ้นแหละ ใช้นิ้วประคองนิดนึง งงไหม นี่ สอดข้ามมาเลยค่ะ ประคองงานไว้นิดนึง นี่เห็นไหม ก็สอดข้ามเส้นนี้มาเลยนี่ เห็นไหมคะ เหลือสามเส้นแล้ว นี่สอดเลย ทำไม่ยากเพื่อนๆหัดได้ เรามีชุดฝึกนะ ใครสนใจชุดฝึกก็สั่งได้ นี่เส้นสุดท้าย <coughs> ก็สอดใต้เส้นนี้เลย <coughs> ทีนี้เพื่อนๆก็เริ่ม จัดกลีบได้เลย ตรงนี้จะจัดยากหน่อยนะ ค่อยๆดึงวนไปค่ะ อย่าไปดึงแรงนะ ก็ช่วยๆใช้มือช่วยๆ กลีบนี้มันหัก เราอาจดึงแรงไป เนี่ยก็จะประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกลีบต่อไปเลย เพื่อนๆดึงขึ้นมาแบบนี้นะ ใช้หัวนิ้วโป้งดันไว้ สอดช่องนี้นะ นี่ เก็บให้หมดนะ หมายถึงว่าสอดเข้าไปใต้เส้นให้หมด นี่ สอดข้ามอะค่ะ นี่ เห็นไหม ดันขึ้นแล้วก็สอดข้ามช่องนี้มาสอดช่องนี้ จับให้เสมอนะ กฎกติกาของเราคือสองเส้นให้ผสานเป็นเส้นเดียว นี่ พลิกมาค่ะ สอดไปเลย เก็บให้หมด งานทำไม่ยากนะ ลองกันดู เดี๋ยวเราฝากเพื่อนๆกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วย เดี๋ยวเรามีคลิปใหม่ๆอีก ยังมีรอลงอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตตัดนะ เส้นสุดท้ายนะ เพื่อนๆสอดใส่เข้าไปข้างในนี้นะ แล้วก็กดลงไปค่ะ กดให้มันอยู่ใต้เส้นนี้ นี่ เห็นไหม ไม่ยากนะ นี่ แล้วเราก็มาดูสองเส้นว่ามันประสานกันไหม เช็คดูค่ะ กีบ ดึงนิดหน่อย นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เพื่อนๆก็ด้านหลังสวยไหม ริบบิ้นลายผ้าไหมสวย ด้านหลังเพื่อนๆก็นี่เลยค่ะ สอดเก็บเลยนะทีนี้เสร็จละ เห็นไหม ระวังงานจะถอยหลังด้วยนะคะสอดเก็บเลยเส้นสุดท้าย ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดก็ใช้แหนบนะ ก็จะประมาณนี้ ไหม อันนี้ริบบิ้นเราบอกเพื่อนๆเผื่อนะ เพื่อนๆก็ เก้าสิบสามเซนก็ได้นะ นี่ มากลีบสุดท้ายแล้วนะ เพื่อนๆจับมาเลยค่ะหนึ่งเส้น แล้วก็ ทำแบบนี้ คือเราจะสอดเส้น เราจะสอดช่องนี้ค่ะ สอด นี่ นี่นะ เพื่อนๆจับมานี่ บิดโค้งแบบนี้นะ เห็นไหม สอดไปเลยค่ะ นี่ ค่อยๆดึงนะ สองเส้นให้มันประสานกันดีๆ ดูงานข้างบนด้วยนะ เพื่อนๆจะจะดึงให้มันกลีบ ใหญ่หน่อยก็ได้ หรือว่า จะให้มันกลีบเล็กกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆชอบ ตัวนี้ นี่ จับมาเลยค่ะ ประสานกันแล้วสอดใส่รูนี่นะ วนซ้ายวนขวาได้หมด เพื่อนๆจะไปฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะ แต่เราจะไปฝั่งนี้ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดึงใหม่อีกรอบ นะ เห็นไหม เส้นสุดท้าย นี่ อันนี้เห็นไหม ยังไม่ ยังไม่สนิทกัน งานจะสวยไม่สวยก็อยู่ตรงที่มัน นี่แหละ ค่อยๆดึงนะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลัง แบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆตัดได้เลยนะ กะระยะเอา เดี๋ยวเรากะระยะประมาณนี้นะ ตัดไปเลยค่ะทั้งแปดเส้น นี่ เพื่อนๆจะเก็บไปด้านหลังก็ได้นะ เก็บไปด้านหลังก็จะเห็นเป็นสีขาวแบบนี้ ถ้า เอ่อ ถ้าเก็บไปข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราขอเก็บไป มาฝั่งนี้นะ ด้านหลังได้ ด้านหน้าได้ นี่ พลิกมาเลย สอดเลยค่ะ นี่ แบบนี้ เห็นไหม นี่เลย ก็จะได้ประมาณนี้ ด้านหน้า ด้านหน้าเราอาจจะไม่สวยนะ เพราะว่า เราไม่ค่อยถนัด โอเค เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลย ติดปืนกาวเลย ใช้ปืนกาวยิงได้เลย <coughs> วิธีติดเพื่อนๆติด เอ่อ ให้กลีบมันตรงกับ นี่นะ ลองเนี่ย นี่ เป็นไง เก็บเศษกาวออกด้วยนะ อืม ไม่งั้นสองเส้นจะต้องผสานกันนะ โอเค เดี๋ยวเราขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย